พรุ่งนี้เดินทางกลับแล้วนะฮะ สองศูนย์สอง แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะนั่งหนึ่งหนึ่งสองกลับเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้กลายเป็นรถในดวงใจผมไปแล้ว หนึ่งหนึ่งสอง สองศูนย์สอง อัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลขสี่หนึ่งตัวแล้วก็เลขหนึ่งสามตัวนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีชุมแสงโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน
พรุ่งนี้เรากลับหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
และลงจากขบวนรถให้ถึงที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองศูนย์ มาของท่านนำเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองศูนย์สองรับสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงเมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ก็ พรุ่งนี้เดินทางกลับ นนทบุรีนะฮะ
ทองสกล ทับกิจบึงบรเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
นั่งรถเร็ว หนึ่งหนึ่งสองไปเช่นเคย ตอนนี้หนึ่งหนึ่งสองจะกลายเป็นรถที่ผมนั่งบ่อยที่สุดและที่รองจากสองหนึ่งสอง เป็นรถในดวงใจด้วยนะฮะ ออกจากนี่เที่ยงไปถึงสี่โมงเย็นนะฮะ ประมาณสี่โมงห้าสิบ ก็คือ สิบหกจุดห้าสิบ น.นะฮะ ไปถึงรังสิต รถช้ารถเร็วผมไม่ซีเรียส